สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKwaytogo Channel นะคะแอร์ไม่ใช่แค่แต่งหน้าสวยแล้วก็ขึ้นไปบนเครื่องบินนะคะเป็นแอร์เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ฉุกเฉินมากมายเลยค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ดวงแรงมากๆต้องบอกว่าแรงแรงคือเพื่อนเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะคนไม่ค่อยได้เจอกันเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนกันเลยว่าเจออะไรกันมาบ้างแล้วเขารับมืออย่างไรนะคะไปชมกันเลย เพื่อนมาแล้วนะคะอ่ะเพื่อนแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อกอฟนะคะเป็นคนนคร อาจจะมีหลุดภาษาใต้ก็เลยต้องบอกออกตัวก่อนว่าเป็นคนนคร
เวลาโดนเพื่อนด่าภาษาใต้มันมากก็บอกเลยชอบ่เอาเป็นว่าวันนี้เพื่อนเจอเรื่องหนักๆมาเดี๋ยวจะให้มาแชร์ว่าเรื่องอะไรนะ soft สุดค่ะ
ใช soft สุด soft สุดก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่า สภาพอากาศเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ อาจจะแบบฝนตกแดดออก
อืม
แต่วันนั้นด้วยความที่เป็นคนดวงดี3-4 เดือนสายการบินเราก็จะมีสอบประเมินผล
อืม
ซึ่งเป็นครั้งที่สองที่ ถูก assign ให้สอบแล้วก็มีการ divert ซึ่งนี่ก็เป็นการ divert ครั้งล่าสุด แล้วเป็นวันเกิดและก็มีสอบ แล้วพอตอนที่กำลังจะ land ที่โดฮาใช่ไหมคะ คือปกติเป็นคนชินกับ turbulence มากเนาะเราบินกันบ่อยๆแล้วก็ชินกับ turbulence แบบจะสั่น
turbulence คือแบบเครื่องสั่นหรือว่าเจออากาศที่มันแบบแย่แล้วมันทำให้เครื่องสั่นโดยที่แบบไม่ได้คาดหมายไว้อะนะคะ
ใช่ นั่งมองหน้ากันแล้วว่า
อืม
วันนี้ turbulence แรงเนาะก็ไม่มีอะไรก็แบบก็คุยกับหัวหน้าว่าทำไมเหมือนจะขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบหัวหน้าก็บอกอ๋อเหมือนกับกัปตันเหมือนจะวนๆอะไรเงี้ยอ่ะก็วนประมาณรอบนึงแหละ ก็ไม่อะไรวนรอบสองเอ๊ะมันก็ลอยแปลกๆด้วยก็อาจจะฝนตกหนักด้วยอะไรด้วย
อืม
สักพัก พอรอบที่สามที่แบบลงไม่ได้จริงๆคือมองไปข้างนอกคือแบบมันวืดอย่างใจคือแบบว่าตายแล้วขอให้ลูกแบบ
ทุกบทขึ้นมาเลย
ใช่คือขอให้เรา land แบบอย่างปลอดภัยก็พอเป็นการ divert ที่แบบ soft สุดแล้วก็ล่าสุดอะไรเงี้ยเราก็หวังว่าอย่า
เออก็คือเป็นการ divert จากที่แบบว่าไม่กัปตันไม่สามารถเอาเครื่อง
divert อีกนะ ลงได
ลง land ได้เพราะว่าแบบ
้
อากาศมันแย่จริงๆอะค่ะ
ใช
ก็คือแบบห่ลังจากนั้นทุกคนก็จะพูดกันว่าแบบเออรักรักนะกอฟแต่ว่าแบบไม่อยากบินด้วยอะขอบินด้วยถ้าเจอกอฟในลานคอซิกก่อนเลยกู <laughs> รักเพื่อน
ทุกคนรักตอนที่เราวนๆกันอะคือลงไม่ได้เลยยังไงยังไงก็ลงไม่ได้แต่พอเราลงได้ปุ๊บคือแบบ
อืม ทุกอย่างดีขึ้น
อากาศก็ดีทำไมต้องอากาศแย่ในชั่วโมงนั้นทำไมไม่แย่ชั่วโมงอื่นที่ฉันจะไม่ลง
เออ เพราะว่าจำได้ว่าหลังจากนั้นที่มีเพื่อนที่ทำอีก flight หนึ่งแล้วเครื่องลงก็คือลงปกตินะ
ก็ลงปกติใช่แล้วคือทำไมต้องเป็นเรา
แต่มี <laughs> แต่มี flight นางกับอีก flight หนึ่งอะที่ divert มีแค่สอง flight คือ
ใช่ คิดดูว่าแบบว่าบริษัทเราคือเราก็ว่าก่อนหน้านั้นเราก็ทำบุญแล้วนะแต่ก็แบบเราต้องทำเยอะกว่านี้แล้วแน่
ชีวิต ทำเยอะกว่านี้นะคะมูเตลูเข้าไปค่ะทุกคนอันนี้เบาๆนะเอาอะไรอันไหนที่ ระหว่างสองเรื่องนั้นอันไหนแย่กว่ากันวะ
ถ้าแย่เหรอ
เอาให้เพื่อนตัดสินเลยเพราะเป็นเรื่องของเพื่อน
อ่ะถ้าแย่ระดับที่สองก็คือเราคิดว่าเป็นเรื่อง กัปตันแล้วการแรมาก
เป็นเคสที่ โคตรจะหายาก คือแบบหัวหน้าที่เนี่ยคือเนี่ยไปเล่าให้หัวหน้าหลายๆ flight ฟังว่าเนี่ยเพื่อนสนิทฉันเจอเรื่องแบบไม่มีใครเคยเจอ หัวหน้าบินมา10 ปีก็แบบฉันไม่เคยเจออะไรคะเพื่อน
คือ incapacitated captain ค่ะก็คือ
คือกัปตันอยู่ดีก็แบบน็อกไปอะค่ะ
เครื่องมือหนึ่งเราจะเรียกว่า Tempest IC อะค่ะก็คือจะเป็นจอที่แบบตรวจเลือดก็ได้ตรวจความดันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นคือเครื่อง777บางเครื่องอะเพิ่งจะเริ่มติดตั้งเช็คแล้วก็บอกหัวหน้า
อืม
inform ตามปกติที่เราต้องทำอยู่แล้วคือก็บอกว่าเนี่ยเครื่องนี้แบบมี Tempest IC นะตรงโซนเราอะก็คิดดูว่าเครื่องมีตั้งหลายประตูมีตั้งหลายโซนเราอยู่โซนนั้นก็บอกหัวหน้าว่ามีนะจ๊ะเครื่องนี้อะไรเงี้ย พอตอนก็ take off ไปก็ไม่มีอะไรก็ smooth แล้วอยู่ดีๆก็แบบหัวหน้าก็เดินมาหาอะไรเงี้ยก็บอกว่าเออเนี่ยไอ้เครื่อง Tempest IC นั่นอยู่ไหนหรออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอะปกติอะถ้าเกิดแบบถ้าไม่ได้ป่วยจริงจังหรืออะไรไม่ต้องใช้หัวหน้าเดินมาหาเครื่องนั้นแล้วเราก็มีความรู้สึกเลิ่กลั่กเราแบบ
มันไม่ต้องใช้อ่ะ
ใครเป็นอะไรหรอแล้วก็คือเป็นครั้งแรกที่เราจะไปแมนเชสเตอร์คือเราก็ตื่นเต้นแล้วก็อุ้ยแมนเชสเตอร์จะไปช้อปปิ้ง1 2 3 4อยู่ไหน ก็เลยถามว่าโทษนะคะใครเป็นอะไรหรออะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็บอกว่า อ๋อกัปตันน่ะแล้วก็ กัปตันเหรอคือไม่ใช่ผู้โดยสารใช่ไหมบนความสูง 38,000 feet
โอ้
คือในหัวนี่คือแบบตายแล้วลูกช้างก็ขอให้ลูก land แบบสงบแบบว่าแบบ ปลอดภัยก็พอวันนั้นก็บอกว่าเออเราต้อง divert ลงตัวตุรกีนะเพราะว่ากัปตันอยู่ใน cockpit ไม่ได้แล้วตอนนี้คือแบบโอ๊ยตายแล้วแบบพอล้อแตะพื้นปุ๊บ ไม่มีปัญหาแล้วก็แบบโอ๊ยโล่ง จะเป็นลม
คือ สวดมนต์อีกแล้ว
ใช่
เพื่อนสวดมนต์ทุกวันเลย
ว่าทักไปหาเพื่อนด้วยความที่แบบเป็นการ divert ครั้งแรกในกลุ่มคือในกลุ่มไม่มีใครคือปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครเจอ divert นอกจากเราแกคิดว่าฉันแบบอยู่ที่ไหนเหรอกีจ้า divert ลงครึ่งทางอะไรอย่างงี้ก็แบบ แล้วพอ
เลโอตุรกีไปเลยเออ
ใช่แล้วทุกคนก็แบบ Amazing มากบอกว่าโหอยู่ตอนนี้ตุรกีมีเลโอเวอร์เหรอแบบฉันตื่นเต้น
เพราะปกติ ปกติไม่มีไงปกติเป็นแบบว่าบินไปแล้วบินกลับเนาะอันนี้ก็ได้แบบพิเศษ
จริง แล้วเราก็ได้แต่บอกว่าเธอรู้ไหมว่าเหตุผลที่ฉันได้เลโอเวอร์น่ะมัน
ทุกคนก็แบบทำเลยเลิ่กลั่กแฮชแท็กเลิ่กลั่กเดี๋ยวกูแฮชแท็กให้
เลิ่กลั่กจริงคือแบบฉันเหรอฉันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เรื่องสุดท้ายเนี่ย Impact ความรู้สึกของคนเป็นแอร์มากที่สุดแล้วก็ไม่อยากให้เจอเรื่องแบบนี้เพราะพวกเราอ่ะถูก
ใช่
train มาให้แบบว่าสามารถดูแลคนป่วยได้โอเคอาจจะไม่ได้รักษาได้เหมือนหมอแต่สามารถดูแลคนป่วยได้ที่ ถ้าคนป่วยหยุดหายใจเราก็สามารถพยายามเอาเขากลับขึ้นมามีชีวิตได้อะเนาะอันนี้มันก็เลยแบบเป็นเคสที่
ใช่
คิดว่า Impact และหนักที่สุดของเพื่อนช่วงนั้นก็พยายามแบบไม่พูดถึงเรื่องนี้กับเพื่อนเลยนะบอกเลยค่ะ
คือผู้โดยสารเสียค่ะเสีย on board แล้วแบบ
อืม
ตอนนั้น บินมา6 เดือนโอ้โหแบบ newbie มากแล้วว่าทุกคนก็แบบ happy ว่าจะได้กลับบ้านแล้วเพราะเป็น turnaround ใช่ไหมคือแบบ flight ถ้าไปแล้วก็กลับเลยไม่ได้ไปอยู่ประเทศนั้นเลยนะคะ
อืม
ก็ ก็ตอนที่เราเสิร์ฟยังจำได้เลยเพราะด้วยความที่ light load ก็คือจะเป็นลูกเรือสองคนต่อหนึ่งคาร์ทเลย คุณลุงคนนั้นอ่ะเขามี special meal special meal ก็เหมือนกับเขา request เป็นพิเศษอ่ะบางคนแบบอาจจะเป็นมังสวิรัติบางคนแบบแพ้ gluten free อย่างเงี้ยคือเรา request ได้ใช่ไหมคะซึ่งคุณลุงคนเนี้ยเขาก็สั่งเป็น vegetarian มาเป็น ABML เป็น Asian vegetarian ค่ะคุณลุง A
อ่ะคุณลุงเอก็ได้อ่ะ
ก็บอกอ่ะคุณลุง A ใช่ไหมคะคุณลุง A สั่ง Asian vegetarian เนาะกับภรรยาใช่ไหมหรือว่าใช่ใช่ใช่ฉันเองอะไรเงี้ยภรรยาฉันบีว่าโอเคเราเสิร์ฟแล้วเราก็ถอย cart กลับมาลุงก็แบบเริ่มสำลัก
เขาเรียกว่า choking คือแบบสำลักแบบอาจจะแบบอะไรติดคออ่ะ
choking แบบโอ้โอ้ ใช่แล้วก็แบบอ๋ออาจจะสำลักก็ไม่มีอะไรก็เอาน้ำให้แต่ด้วยอะไรยังไงก็ไม่รู้ก็แบบก็คุณลุงก็ยังไม่หยุดสำลัก ก็ลูกเรือก็
ซีเวียนว่าแรงอะ
ใช
choking ตั้งแต่แบ่บอ่ะอ่ะ
จนลูกเรือก็รีบรีบไปวิ่งไปหาหัวหน้าแล้วก็รีบรีบเอา cart หลบมาแล้วก็ลูกเรืออีกคนนึงก็ช่วยทำ abdominal thrust ค่ะก็คือแบบ
อืม
เป็นการช่วยผู้โดยสารก็คือแบบเราต้องเอามือเนาะอยู่แถวๆ
เอามือไว้งี้อึ๊ส
ใช่แล้วก็แบบกดลงไปเพื่อที่จะให้ไอ้เจ้าพวกเศษอาหารหรืออะไรที่แบบที่ติดอยู่อะ หายออกมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังไม่หายก็ยังสำลักอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยจนผู้โดยสารก็เริ่มสลบ
บอกก่อนนะว่าการ choking คือการที่แบบสำลักเนี่ยมันแบบถ้ามันมากๆอ่ะมันทำให้หยุดหายใจหรือว่าแบบ
ใช
มันทำให้หาย่ใจติดขัดได้นะมันเลยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะอันเนี้ย
สักคุณลุงก็ล้มลงไปแล้วก็
แบบหมดสติอะเหรอ
ใช่ก็พึบลงไปกลาง
อืม
cabin อะไรเงี้ยก็แบบเริ่มหายใจ เขาเรียกว่าแบบหายใจแบบติดขัด
หายใจ breathing difficult breathing นะแบบหายใจแบบยากแล้วอะ
ใช่ จนเราแบบต้องแบบประกาศเรียกหมออะไรกันเลยแบบคือมาช่วยทำ CPR คือตอนนั้นหัวหน้าก็ CPR แล้วแบบด้วยความที่ link crew อะค่ะเป็น
อืม
senior สุดเป็นพยาบาลเก่าก็มาต่อเครื่อง AED แล้วเราก็รีบวิ่งไปหาอุปกรณ์ที่จะหาได้ก็ตอนแรกคือเหมือนกับไปแล้วรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ชาร์จไฟเข้าไปใหม่แบบก็หนึ่งสองสามก็ชาร์จยังจำภาพได้เลยคือคุณลุงอะเหมือนกับไปแล้วแล้วก็กลับมา แล้วคือเราก็ยืนอยู่ตาสบตาอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาลืมตาแค่แบบนิดนึงอะแล้วเขาก็มองตาเราแล้วเรามองตาเขา แล้วเขาก็ไป
อืม
จนแบบ เริ่มมองหน้ากันแล้วว่าคุณลุงไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณป้าก็เริ่มรู้แล้วว่าสามีไปอะไรเงี้ยร้องไห้ด้วยกันก็คือคุณป้าถอดแหวนนิ้วนางคุณลุงอะออกมาแล้วก็ใส่นิ้วนางตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบร้องไห้โฮแล้วก็แบบใจมากแล้วตอนนั้นคือด้วยความที่เราก็ต้อง
อืม อ๋อ
ย้ายศพแล้วก็มาคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ คือตอนนั้นในใจคือแบบไม่กลัวเลยแล้วไม่คิดว่าแบบเขาคือศพหรือว่าอะไรเลยคือแบบก็ยังคิดว่าคือคุณลุงยังมีอยู่แล้วเราก็แบบเอาผ้าห่มคลุมให้จับมือคุณลุงแล้วก็บอกแบบเรายังจำได้เราก็บอกคุณลุงแบบยูไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวคุณป้าเดี๋ยวเราช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวพอถึงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวติดต่อ staff เดี๋ยวติดต่อลูกหลานให้นะแบบไม่ต้องกังวลแบบไปดีนะตระหนักแล้วก็นึกถึงเสมอว่างานลูกเรือไม่ใช่งานที่แต่งตัวสวยๆแบบทาลิปสติกเก็บผมแล้วก็แบบยืนยิ้มแล้วก็เซลฟี่ลงโซเชียลมีเดียว่าฉันคือแอร์
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะแล้วไม่หน้าที่เราไม่ใช่แค่เสิร์ฟชากาแฟ
จริง การเป็นแอร์มันไม่ใช่แค่แบบ you จะมาแค่สวยแล้วแบบว่าเป็นมิตรกับผู้คนแล้วมันจะทำให้
จริง
you แบบอยู่ได้มันต้องแบบ มีการควบคุมสติอะ
แบบไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อยแบบจะพั่วจะพั่ว คือใน 6คนเรามีความรู้สึกว่าดวงแรงของทุกคนคือมากองที่เราเองคือแบบขอให้ความเจ็บช้ำนี้ฉันรองรับอยู่คนเดียว
ขนาดนี้นะ ดวงของทุกคนนะไปอยู่ที่ เขานะคะ
เป็นสิ่งที่ทำเตือนใจให้เราแบบเป็นลูกเรือที่ เราเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมากกับในชีวิตจริงเราช่วยเหลือคนอื่นได้เราเป็นลูกเรือที่ดีในระดับหนึ่ง
อืม
และก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่แบบเราดีใจมากๆเพราะมีความรู้สึกว่าเราอยากทำให้ เขารู้สึกประทับใจ
อืม
ที่มีลูกเรือดูแลเขาแล้วก็ happy กับการเดินทางเขาเพราะเราไม่รู้เลยว่านั่นคือเที่ยวบินเที่ยวสุดท้ายของเขาหรือเปล่าหรือนั่นจะเป็นการเก็บเงินทั้งชีวิตของเขาและนั่นคือการเดินทางครั้งเดียวในชีวิตเขาหรือเปล่าเราก็อยากเขาแบบ
อืม
experience ในสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่าอันนี้แบบว่าหลายๆคนแบบเราก็เข้าใจเพื่อนร่วมงานเรานะว่าแบบบางทีเราบินติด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 กันเราอะเหนื่อยแต่ว่าบางทีอะ
ใช่ เหนื่อย
ไฟที่เราทำอะมันเป็นไฟแรกของผู้โดยสารนะคะเป็นไฟแรกเป็นไฟที่เขาแบบจะไปหาครอบครัวหรือเพิ่งกลับจากการเยี่ยมจากครอบครัวหรือไปทำงานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรก็แล้วแต่เป็นไฟแรกของเขาอะ
ใช่ ใช่
คือเขาไม่รู้ว่าเราทำงานมาแบบกี่วันแล้วอะ
เหนื่อยอะไรเงี้ย
ฉะนั้นเราก็เลยพยายามทำให้มันดีที่สุดในทุกๆไฟ
แล้วแต่ว่าแบบพอหัวหน้าบอกว่าเออ you แบบ boarding station นะแบบ passengers on the way อะไรเงี้ยนั่นคือแบบ
เออ
ยิ้มต่อ พอไม่มีใครก็แบบ ขอพักหน้าแป๊บพักผู้โดยสารมาอีกก็
พอแบบ พอเข้ามาในแกลลี่ เข้ามาในแกลลี่ก็แบบโอ้ยแบบเหนื่อย
จะสู่ขิตแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
บินมา7 วันแล้วอ่ะบินมา7 วันแล้วไม่ไหวแล้วจิริงๆอะไรเงี้ย
จร งแบบจะตุยแบบสภาพคือเหมียนหมาแล้วแต่นางก็จะ
อืม
เราไม่ได้ตีสองหน้าหรือว่าอะไรแต่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นการที่เรารู้ว่ายังไงหรือวางตัวแบบไหนนะ
เออ รับผิดชอบเนาะ
เหตุการณ์แบบไหนใช่นะนี่แบบต้องยกความดีความชอบให้อาจารย์ที่สอน
เออ
service เรามากคือแบบอาจารย์สอนดีมากอาจารย์สอนเสมอว่าเราต้องดูแลผู้โดยสารเราให้ดีที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าบางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะได้เดินทางแค่ขาเดียว
อืม
ฉะนั้น you ไม่รู้หรอกว่าแบบ
เออ
สิ่งที่ you ทำให้เขาอ่ะมันมีค่าต่อเขามากแค่ไหนฉะนั้นเราจงเป็น
ใช่
good memories ให้เขาอะไรเงี้ย
ก็วันนี้นะคะเพื่อนๆได้ฟังไปแล้วว่าประสบการณ์ของนางเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็ เอาเป็นว่ามันยากมากๆที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้
จริงแต่เราชินแล้วแต่ก็ไม่เอาอีกนะไม่เอาแล้วก็บอกไปทำบุญเถอะ
ไม่เอานะไม่เอา ถ้าได้บินกับเพื่อนคอซิกนะบายไม่ไหวว่ะเอาเป็นว่าขอบคุณมากวันนี้นะคะสำหรับประสบการณ์ก่อนที่จะจบกันไปนะคะเราจะขอโปรโมท ร้านชุดเพื่อนนิดนึงนะคะ
โมแอนสไตล์ค่ะอโมคือชื่อเราเองก็แบบด้วยความก็คือแบบร้านนี้เราตั้งใจทำมากเพราะมีความรู้สึกว่าแบบว่าเนาะเวลาเราอยากไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับsubscriber แล้วก็ผู้ชมทางช่อง PKwaytogo นะคะสำหรับทุกคนบอกก็ได้เลยว่ามาจากช่อง PKwaytogo นะคะเดี๋ยวให้ส่วนลดเลย 5%
โอ๊ยตายแล้วตบมือ สวัสดีค่ะ